ตอนนี้ถ้าเราดูจากนิยามนะเวลาเราพูดถึงคำว่า aging หรือว่าใช้ขอใช้คำว่าสวแล้วกันในการคุยครั้งนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ definition หรือว่าคำจำกัดความของที่ ยู เอ็น หรือว่าในหน่วยงานของประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็ใช้ว่าเราจะนับว่าประชากรเนี่ยเป็นสวเมื่อไหร่ก็คือตัดที่อายุ
อืม
หกสิบ ขึ้นไปนะครับก็อยากจะไล่ว่าจริงๆแล้วสวมันจะมีอยู่ด้วยกันสามระดับ
อืม ค่ะ โอเค
จำง่ายๆสิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ขั้นแรกคือว่าถ้าเกินถ้าประชากรที่อายุเกินหกสิบมีจำนวน มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ถือว่าเป็นขั้นหนึ่งก็คือเข้าสู่ สภาวะเขาเรียกว่า aging นะครับ
อืม อืม
ถ้าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็น complete aging society ก็คือว่าเข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างสมบูรณ์
อืม
ถ้าประเทศใดก็ตามที่ไปถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกินจากนี้ก็จะถือว่าเป็น super aging คือว่ามีความ เป็นมี คนอายุเยอะเนี่ยอยู่สูงมาก ประเทศไทยเข้าสู่สิบน่าจะประมาณหลายปีแล้วนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะณปี สองห้าหกสาม
นะคะ สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับ aging ก็คือว่าเรานะคะประเทศเราและก็โลกของเราไม่เคยต้องมา พบหรือดีลกับตัวเลขที่มีประชากรสูงวัยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่เปิ้ลกำลังบอกว่าในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าท่านจะเห็นคนอายุหกสิบเนี่ยในหนึ่งโบกี้เนี่ยเยอะขึ้น
จะขึ้น
คือหนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ Homerun Academy วันนี้เปิ้ลจะมาสรุป summary เรื่องเกี่ยวกับ สูงวัย aging ก็เลยชวนลีมาคุยด้วยเนาะค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ก่อนเปิ้ลได้มีโอกาสคุยกับพี่โอเนาะเราทำ desk research กันว่า aging สังคมสูงวัยจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมทั่วไปพูดกัน แล้วค้นพบว่ามันมีหลายมุมมองที่คนอาจจะไม่ได้คิดถึงหรืออาจจะเข้าใจผิด เรื่องแรกก็คือเรื่องของ จี ดี พี เนาะ
จี ดี พี นะคะ ประเทศที่มีผู้สูงวัยมากๆนะคะ คนทำงานก็น้อยลง รายได้ก็น้อยลง รัฐบาลได้ภาษีจากรายได้ถูกไหมคะ ก็ทำให้รัฐบาลได้ภาษีน้อยลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอรัฐเงินน้อยแล้วทำยังไงล่ะคะ เขาจะเอาเงินที่ไหนไปพัฒนาประเทศชาติ จะเอาเงินที่ไหนไปสนับสนุนการศึกษาสาธารณสุขหรือพัฒนาสิ่งต่างๆในประเทศ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะกระทบกับคุณในวันหน้า ไม่อีกไม่อีกไม่กี่สิบปีนะคะ
ถ้าเงินน้อยลงแปลว่านะพี่ลองเดาเล่นๆ เช่นถ้าถนนผุพังเขาอาจจะไม่ซ่อมก็ได้นะคะหรือว่า สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะคะมันเคยมีอยู่ฉันเคยให้เงินของให้เงินกับประชาชนนะคะอายุหกสิบคุณเอาไปหกร้อย เจ็ดร้อยเมื่อเจ็ดสิบนะคะและแปดร้อยเมื่อแปดสิบเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่สามารถทำต่อไปได้ในอนาคต
อือฮึ อืม
นั่นคือข้อที่หนึ่งค่ะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะ จี ดี พี ต่ำลงข้อสองอะไรหนอที่เราอาจจะคาดไม่ถึงหรือเข้าใจผิด
ค่ะ คุณอาจจะคิดว่าคนสูงวัย คุณเกิน หกสิบ ปุ๊บ แก่แล้วแก่เลย ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ในสังคมสูงวัยเนี่ย มีหลายกลุ่มหลายประเภทนะคะ อย่างกลุ่มแรกใช่ค่ะ คือเขาอาจจะแก่แล้วแก่เลย ใส่ชุดขาวเข้าวัด แต่ก็ยังมีอีกหลายกลุ่มนะคะ ที่น่าสนใจมากค่ะ อย่างกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Can Do กลุ่มนี้นะคะ เขาจะมีพลังในการใช้ชีวิตอยู่ เขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับ วัยสูงวัยอย่าง อย่างน่าชื่นชมมากเลยค่ะ อย่างเช่นคุณป้าแป๋วนะคะ แบกเป้ แบ็คแพ็ค เที่ยวรอบโลก หรือคุณป้าบาริสต้า เพิ่งมาเปิดร้านกาแฟตอนอายุ หกสิบ กว่า คิดดูสิคะ เนี่ยค่ะ
แปลว่าทัศนคติเก่าๆความเชื่อเก่าๆที่บอกว่าถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้คุณจะไม่ได้เริ่มเนี่ยไม่จริงมีป้าหลายคนที่ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อแบบนี้นะคะ
ค่ะ
now or never เนี่ยไม่มีอีกต่อไปละทุกอย่างมันเริ่มเริ่มต้นได้เนาะ
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเวลาที่นักการตลาดเข้าใจปั๊บเนี่ยการไปทำแบรนด์เพื่อให้เข้ากับเขาเนี่ย
อืม
มันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะไม่ส่งภาพที่เป็นแบบคนอายุเยอะใส่เสื้อขาวมีลูกหลานมาประคองไม่ใช่อีกต่อไป
อืมใช่
เนาะมีอีก
มีค่ะ มีอีก segment ที่น่าสนใจค่ะ ก็คือ Beauty Fighter กลุ่มนี้นะคะ
อืม
ไม่ยอมแก่ค่ะ เขาจะแต่งตัวสวย เขาจะดูแลตัวเอง เขาจะทำผมซิ่งๆ หรือว่าทำใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดตามแฟชั่นนะคะ กลุ่มนี้ก็คือดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แล้วก็น่าสนุกสนานกับชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะรุ่นโบท็อก
ใช่ค่ะ
ของมันต้องมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มค่ะ เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า niche market หน่อยๆนะคะ ก็คือว่ากลุ่มที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ดื่มไวน์ท่องเที่ยวเมืองนอกปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับนักการตลาด
Lux ลักกลุ่มแอล
อืมใช่ค่ะ
ยู เอ็กซ์ Luxury นะคะค่ะอย่างนี้เป็นต้นเนาะพอพูดกลุ่มสุดท้ายปั๊บมันก็นำมาสู่เรื่องของข้อที่สามนะคะว่าสิ่งที่เราอาจจะคิด
ค่ะ
ไม่ถึงหรือไม่ได้สังเกตคือว่าตลาดขายของคนสูงวัยเนี่ยมันเป็นยังไงดี
อืมค่ะ จริงๆแล้วตลาดที่เราเห็นอยู่นะคะ มุ่งเน้นไปที่กลุ่ม Lux เนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่าสินค้าบริการเนี่ย ทำไมถึงต้องออกมาแพงๆเท่านั้น ทำไมลดโซเดียมลดน้ำตาล แล้วทำไมต้องขายแพงกว่าสินค้าปกติ เราลืมไปหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนสูงวัยอ่ะ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่กลุ่มคนรวยนะคะ และในกรุงเทพอ่ะ มีคนสูงวัยล้านกว่าคนใช่ไหมคะ แต่ที่เหลือ สิบเอ็ด ล้านคนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ และในกลุ่มพวกนี้ จริงๆเขาเป็นกลุ่มที่ majority ของประเทศไทย จริงๆอ่ะเรานักการตลาดไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะว่าถึงแม้เขาจะกำลังซื้ออาจจะไม่เหมือนกับคนในเมือง แต่จริงๆแล้วก็ยังมีช่องทางทางการตลาดมากมายค่ะ ที่น่าสนใจ
ปริมาณตั้ง สิบเอ็ด ล้านคนนะ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าเราขายได้ราคาไม่เยอะเท่ากับกลุ่มแรกเนาะแต่ว่าอย่างน้อยปริมาณเนี่ยคือคูณ
อือฮึค่ะ
สิบเอ็ด เท่าเลยนะคะเปิ้ลยกตัวอย่างว่าถ้าเปิ้ลจะไปขายคุณป้าคนหนึ่งนะคะที่อยู่จังหวัด
ใช่ค่ะ
ที่ไม่ใช่กรุงเทพเนาะ
อือฮึ
บ้านไม่มีแอร์ตกบ่ายฉันเหนื่อยนะ
อื
ก็อาจจะมีสอง
ม
choice ที่เปิ้ลคิดได้ตอนนี้นะเช่นเครื่องดื่มอาจจะเป็น energy drink รุ่นที่ดูแล้วเป็นมิตรหน่อยนะคะลดน้ำตาลแล้วก็กลิ่นอายของความเป็น energy อาจจะต่ำลงขายราคาแค่สิบบาทเป็นไปได้ไหมอันนี้คิดขำๆนะลี
อื มใช่ค่ะ
หรือว่าเอ๊ะเราจะขายเครื่องดื่มชงดีซองละเจ็ดบาทเพราะว่าเขาอาจจะคุ้นกับการดื่มอุณหภูมิร้อน
อืม
เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เราต้องเอ่อมานั่งทำการบ้านนะคะแต่อย่าลืมมองข้ามค่ะอย่ามองข้าม target นี้
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่ออีกประเด็นหนึ่งนะคะก่อนจะจากกันไปก็คือว่าเราพูดถึง aging society นะคะกับคนที่หกสิบ up เป็นรุ่น baby boomer แต่คนส่วนใหญ่ที่เรากำลังนั่งฟังอยู่นะคะเป็นรุ่น Gen X
ใช่ค่ะ
เนาะ Gen X นะเรายังไม่สูงวัยเพราะนั้นฟังเหมือนไกลตัว
อืม
ถ้าคุณสี่สิบห้านะคะลองฟังซิว่ามันไกลตัวจริงไหมสี่สิบห้าอายุสี่สิบห้านะคะ
อืม
คนส่วนใหญ่มีเงินต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท โอ้แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ๊ย
ของประเทศไทยเนี่ยมีเงินต่ำกว่า
อืม
ห้าหมื่น บาทที่เป็นเงินเก็บนะ
ค่ะ
สี่สิบห้า ยังทันค่ะเพราะฉะนั้นลดละเลิกเปลี่ยนพฤติกรรมซะนะคะตั้งแต่ไปเที่ยวเมืองนอกก็น้อยลงหน่อยไหมนะคะฉันเก็บก่อนที่จะใช้นะคะของมันต้องมีเป็น
อืม
concept ที่ไม่เหมาะกับวัยเราแล้วอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะมันก็จะทำให้พอเราไปอายุหกสิบเราสามารถพึ่งตัวเองได้นี่คือ keyword ที่อยากจะบอกเพราะว่าเราอาจจะพึ่งพารัฐบาลซึ่งจะจนลงไม่ได้เนาะ
อืม
แต่ถ้าท่านห้าสิบห้านะคะโอ้โห
อืม
เหลือห้าปีอ่ะดีทำไงล่ะนะคะเก็บก็ไม่ทันนะเพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเราต้องกลับมาแล้วเรียกว่าการที่วิเคราะห์นะคะว่าฉันมีสมบัติอะไรบ้างลืม
อืม อือฮึ อืม
concept ที่ใช้แล้วต้องเก็บไว้ให้ลูกเถอะนะคะเพราะเราเลี้ยงเข้ามาพอละนะคะวิเคราะห์ว่าถ้าฉันมีบ้านสองหลังมันเป็นค่าใช้จ่ายเราอาจจะเอาหลังหนึ่งนะคะไปขายเพื่อเก็บเงินนะคะส่งตัวเองในวัยหกสิบนะให้อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งลูก
อืม
ถ้ามีบ้านหลังเดียวอ่ะแย่แล้วสิจะเอาไปขายก็ไม่ได้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเราสังเกตประเทศญี่ปุ่นเขามีสูงวัยเยอะใช่ไหมคะเขาก็มีผลิตภัณฑ์ทางการตลาดนะคะที่มันทำให้ตอบโจทย์อ่ะเช่นบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณเอาบ้านไปตึ้งแต่ว่าอย่าเอาเงินก้อนมานะเดี๋ยวใช้หมดเดี๋ยวลูกมาไถให้คุณเอาไปทีละสองหมื่นทุกเดือนนะก็อยู่ได้ดี
อืม อืม อื มเออ ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะเออ
พอเอ่อเกิดบังเอิญว่าเรา ตายไปแล้วสิ้นอายุขัยแต่ว่าเงินยังมาไม่หมดเนี่ยเขาก็ให้ลูกเราต่อเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินมาครบยี่สิบปีหมดละ
อืม อืมดีค่ะ
บ้ายังไม่ตาย อันนี้ก็ต้องไหว้พระแล้วก็ไปพึ่งลูกแล้วเนาะค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่านะคะถึงแม้คุณจะยังไม่สูงวัยเนี่ย
<chuckles> อันนี้ก็ ค่ะ
Gen X ค่ะเป็น Gen ที่ต้องวางแผนนะคะ
อืม
ทางการเงินทางการใช้ชีวิตให้ดีค่ะถ้าคุณอยากฟังเวอร์ชันเต็มก็
ค่ะ
Homerun Academy นะคะอยู่ใน YouTube แล้วก็ Subscribe เราค่ะ Homerun Academy เรามีข้อมูลดีๆมาบอกตลอดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ